ผมจะประกาศรางวัลนางสาวอำนาจเจริญ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะประกาศชื่อนางสาวอำนาจเจริญ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่การมอบรางวัลจะให้รองอันดับหนึ่งรับก่อนนะครับสุดท้ายเราจะปิด ที่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนแล้วก็รางวัล นางสาวอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะในส่วนของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะนางสาวอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะได้รับเงินรางวัล แปดพัน บาทนะคะแล้วก็จะมีสายสะพายมีถ้วยรางวัลแล้วก็มีทุนประกันจากไทยประกันชีวิตอีก สี่แสน บาทนะคะในส่วนของตำแหน่งนางสาวอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะได้รับเงินสดเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคะแล้วก็จะมีมงกุฎเพชรด้วยนะคะมีสายสะพายมีถ้วยรางวัลนะคะแล้วก็จะมีทุนประกันชีวิตจากไทยประกันชีวิตอีก หกแสน บาทค่ะ
นางสาวอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวอำนาจเจริญปีหกสาม ได้แก่
ได้แก่
สาวงามหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไรคุณธัญญา ลุ้นลุ้นลุ้น
ก็หมายเลขสิบห้าครับ
หมายเลขสิบห้าค่ะน้องโบนะคะนางสาวอริยาภูวงศ์ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อีกหนึ่งสาวงามนะครับก็คือหมายเลขเจ็ดจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องนุ่นนะคะหมายเลขเจ็ดค่ะ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ใครขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทนิเวศเด่นนินนาถอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับผู้แทนท่านอัยการจังหวัดขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้กรุณาขึ้นสวม สายสะพายรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนครับ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผมมอบถ้วยรางวัลเงินรางวัลนะครับ แล้วก็ สายสะพายนะครับ นี่คือรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งครับหมายเลขเจ็ด
ค่ะหมายเลขเจ็ดนะคะน้องนุ่นค่ะนางสาวสปราณีมุทาพร
น้องนุ่นนะครับ
จากอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะคะ
ครับมอบนะครับมอบถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลนะครับ ตอนนี้ผู้ ครับ ขอบพระคุณท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ และก็ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในโอกาสนี้ เราชาวอำนาจเจริญนะครับใครขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านพิจิตรบุญทันได้กรุณาขึ้นมอบถ้วยรางวัลเงินรางวัลนะครับ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้กรุณาขึ้นบนเวทีเพื่อสวมสายสะพายนะครับ แล้วก็ สวมมงกุฎให้กับ นางสาวอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ค่ะหมายเลขสิบห้านะคะ น้องโบนะคะนางสาวอริยาภูวงศ์ค่ะ ภูมิลำเนาอำเภอเสนางคณิคมนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญค่ะส่งเข้าประกวดนะคะก็แสดงความยินดีกับ ตำแหน่งนางสาวอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็ได้รับมงกุฎเพชรนะคะมีเงินรางวัลมีถ้วยรางวัลมีสายสะพายนะคะ แล้วก็ได้รับเงินทุนประกันชีวิตจากไทยประกันชีวิตอีก หกแสนบาทค่ะ
ครับ เชิญนางสาวอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับสวมมงกุฎให้กับ นางสาวอำนาจเจริญ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคณะกรรมการตัดสินทุกท่านเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับกรุณาขึ้นบนเวทีเพื่อบันทึกภาพกับสาวงามทั้งห้าท่านและก็นางสาวอำนาจเจริญปี หกสาม และก็ปี หกสอง ด้วยครับ ตอนนี้ครับกำลังสวมมงกุฎให้กับนางสาวอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือ หมายเลข สิบห้า
ค่ะหมายเลขสิบห้านะคะน้องโบนะคะนางสาวอริยาภูวงศ์ค่ะ
ครับเรียนเชิญ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ คณะกรรมการตัดสินทุกท่านฟังทางนี้ด้วยครับ ยังว่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศ การประกวดนางสาวอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะที่งานประเพณีที่ สิบสอง งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนะคะก็เชียร์กันตั้งแต่หัวค่ำมาแล้วด้วยนะคะ กองเชียร์ยังอยู่นะคะกำลังใจดีๆก็ยังอยู่ค่ะแสดงความยินดีกับสาวงามที่ได้รับตำแหน่งนะคะ ค่ะนี่ก็น่าชื่นชมนะคะกับน้องๆ สาว จังหวัดอำนาจเจริญของเรานะคะทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งด้วยค่ะนะคะคณะกรรมการตัดสินนะคะวันนี้ก็ร่วมถ่ายภาพนะคะแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะคะณวินาทีนี้นะคะหลายๆคนแอบยิ้มนะคะโดนใจนะคะอย่างที่มองเอาไว้เลยนะคะว่าตัวเองจะเชียร์คนไหนใครจะได้รับตำแหน่งนะคะ
เอาละครับนี่คือความสุขของพี่น้องชาวอำนาจเจริญนะครับเราได้เห็นนางสาวอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมด้วยรองทั้งสี่ท่านนะครับ ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ต่อจากนี้มีหน้าที่นะครับที่จะต้องส่งเสริม ในเรื่องของสิ่งดีงามนะครับของอำนาจเจริญเผยแพร่ไปสู่พี่น้องชาวไทยนะครับกิจกรรมการประกวดนางสาวอำนาจเจริญนั้นมีต่อเนื่องมาทุกปีนะครับในปีนี้ก็เช่นกันนะครับเราจะยังคง
ค่ะ ค่ะ
ยืนอยู่บนเวทีแห่งเกียรติยศ แห่งนี้นะครับและก็จะก้าวเดินต่อไปในกิจกรรมในงานประเพณีที่สิบสองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เสียงปรบมือให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านพิจิตรบุญทัน
ค่ะ ค่ะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งห้าท่านนะครับน้องทั้งห้าท่านที่รับรางวัลจาก
ค่ะ
คณะกรรมการนะครับขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการขอบพระคุณท่านคณะกรรมการตัดสินทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ฝ่ายสื่อมวลชนครับเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญเพจฮักอำนาจนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนักข่าว
ค่ะ ใช่แล้ว
ช่างภาพทุกๆท่านขอบพระคุณบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดนะครับโดยคุณสุดารัตน์เชี่ยวสกุลนะครับกราบขอบพระคุณบริษัทเคพลาสติกไลฟ์จำกัดโดยคุณนุสราคณาเสนกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ดำเนินสะดวกนะครับที่ให้การสนับสนุนกราบขอบพระคุณโรงรับจำนำทรัพย์ชวนชมนะครับโดยคุณชัยรัตน์พงศ์กุลรัตนจินดานะครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องอำนาจเจริญที่อยู่เป็นกำลังใจกันตลอดการประกวด
ค่ะ
มาถึงเวลานี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับผมธัญญบุญยรัตพันธ์
ค่ะ ดิฉันวาสนาสินวรนะคะ
ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดนะครับขาดตกบกพร่องในการทำหน้าที่พิธีกรต้องน้อมกราบขออภัยไว้ณที่นี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เราทั้งสองคนทำหน้าที่ขอยุติการทำหน้าที่พิธีกรเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ